เครื่องยนต์มีเสียงดัง รับขวดน้ำยาป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์โดยตรง ฟังเสียง ฟังมัน ฟังอีกครั้ง การสึกหรอน้อยลง เสียงเงียบลงอย่างเป็นธรรมชาติ การบำรุงรักษารถยนต์ไม่ควรจำกัดอยู่เพียงแค่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้น ไม่ต้องสนใจว่าน้ำมันจะดีแค่ไหน กระบวนการใช้งานของมันคือกระบวนการสลายตัว หลังจากเติมน้ำมันเครื่องใหม่แล้ว อีก 300-500 กิโลเมตรจะมืดลง ตะกอนและตะกอนคาร์บอนจะถูกสร้างขึ้นหลังจากผ่านไป 3-5,000 กิโลเมตร หลังจากเกิดตะกอนและตะกอนคาร์บอนแล้ว การบำรุงรักษาไม่ดี จะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเรื้อรัง เครื่องยนต์จะมีเสียงดัง การสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงสูง และการเร่งความเร็วต่ำ น้ำมันไหม้ สารป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ของเรา แม้จะเป็นเพียงขวดเล็กๆ ก็ตาม แต่ความเข้มข้นสูงมาก ปัจจัยต้านการสึกหรอภายในและสารช่วยกระจายตัวของไฮโดรเจน สร้างฟิล์มน้ำมันบนพื้นผิวเครื่องยนต์ ปกป้องเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังสามารถทำความสะอาดคราบตะกอนและคราบคาร์บอนภายในเครื่องยนต์ได้อีกด้วย เพื่อนที่รถมีเสียงดัง รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อทดลองใช้ เพื่อนหลายคนไม่รู้วิธีใช้สารป้องกันการสึกหรอนี้ วันนี้มีบทช่วยสอนการใช้งานอยู่ที่นี่ หลังจากได้รับสินค้าแล้ว เพียงแค่เปิดมันก่อน หลังจากนำออกมาแล้ว ให้คลายเกลียวฝาครอบออก มีแถบดึงเล็กน้อยที่นี่ เพียงดึงแถบออกไปทันที แล้วไง เปิดเครื่องยนต์และฝากระโปรงหน้า ดีที่จะวางทิ้งไว้ เทสารป้องกันการสึกหรอของเราลงไปโดยตรง อย่าลืมเทมันให้สะอาด โอเค ปิดฝาไว้ ใส่ฝากระโปรงของเครื่องยนต์นี้ ปกปิดเขาโดยตรง จากนั้นให้คุณสตาร์ทเครื่องยนต์ ให้เขาวิ่งไป มาใช้กันเถอะ รถยนต์ที่วิ่งไม่ถึง 100,000 กิโลเมตรสามารถใช้งานได้โดยตรง รถยนต์ที่วิ่งเกิน 100,000 กิโลเมตรต้องการ 2 คัน
มาฟังกัน เมื่อรถของคุณวิ่งในตอนเช้า เครื่องยนต์มีเสียงแบบนี้หรือไม่ เริ่มต้นขึ้น สาเหตุนี้เกิดจากการหล่อลื่นน้ำมันเครื่องไม่เพียงพอ ให้ความสนใจตราบใดที่ยังมีเสียงนี้ การสึกหรอของเครื่องยนต์จะแย่ลง ดังนั้น วิธีปกป้องเครื่องยนต์ของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ อยู่กับเราเสมอ ลูกค้าประจำที่ซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจและการสนับสนุนในตัวฉันตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตัวแทนโรงงานออนไลน์ เราได้รับมันแล้ว โควต้าประสบการณ์ลูกค้าประจำ 1,000 ราย คลิกรูปประจำตัวของฉัน
เพื่อนๆที่มีรถ เพิ่มขวดป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ของเรา ความจุขนาดใหญ่ 100 มล สะดวกในการใช้งานมาก เมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เติมลงในถังโดยตรง การบำรุงรักษารถยนต์ไม่ควรจำกัดอยู่เพียงแค่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้น ไม่ต้องสนใจว่าน้ำมันจะดีแค่ไหน กระบวนการใช้งานของมันคือกระบวนการสลายตัว ใช้งานง่ายมาก เมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เติมขวดโดยตรง คุณมีเพื่อนที่มีรถบ้างไหม
น้ำยาปกป้องเครื่องยนต์ขวดนี้สามารถเติมลงในรถญี่ปุ่นได้ รถเยอรมันและรถอเมริกัน คุณสามารถเพิ่มรถยนต์รถบรรทุกหรือรถจักรยานยนต์ได้ ตราบใดที่รถของคุณขับไปแล้ว 100,000 กิโลเมตร หรือสามารถเพิ่มได้หากเกิน 100,000 กิโลเมตร สามารถสร้างชั้นฟิล์มน้ำมันบนพื้นผิวเครื่องยนต์ได้ ขายตรงจากโรงงานตอนนี้ รีบคลิกเข้าไปในห้องถ่ายทอดสดเพื่อซื้อเลย